สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้าหมีจะมาแชร์การทำอัลมอนด์คุกกี้นะคะ อย่างแรกเลยเราก็มาร่อนแป้งกันก่อนค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 1 ถ้วยตวง แป้งอัลมอนด์ 1 ถ้วยตวงค่ะ เบกกิ้งพาวเดอร์ 1 ช้อนชานะคะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมส่วนผสมไข่นะคะ เนยจืด 3/4 ถ้วยตวงค่ะ เราก็ตีเนยก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไอซิ่ง 1 ถ้วยตวงค่ะ ไข่ 1 ฟองค่ะ เมื่อใช้เครื่องตีส่วนผสมไปสักพักนะคะ สังเกตนะคะมันจะขึ้นมาตรงขอบอะค่ะ เราก็ใช้ไม้พายนะคะ ปาดลงไป แล้วเราก็ผสมตีเพิ่มอีกค่ะ ใช้ความเร็วปานกลางนะคะ ใส่กลิ่นอัลมอนด์ 1 ช้อนชาค่ะ ใส่ส่วนผสมแป้งลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆตีค่ะ ใส่นมครึ่งหนึ่งนะคะ ของ 1/4 ถ้วยอะค่ะ ใส่ส่วนผสมแป้งที่เหลือลงไปค่ะ ใส่นมที่เหลือลงไปค่ะ เมื่อเสร็จแล้วตีเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมมาใส่ลงในถุงบีบอะค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ช้อนตักได้นะคะ เพราะว่าส่วนมากน้าหมีก็จะใช้ช้อนตักแต่วันนี้มัน เลอะมือค่ะ มือเจ็บ ไม่อยากล้างบ่อยก็เลยใช้ถุงบีบ น้าหมีบีบเป็นครั้งแรกนะคะเนี่ย ยากมากเลย สงสัยส่วนผสมมันข้นด้วยอะค่ะ มันไม่เหมือนบีบวิปครีมเนาะ ดู <laughs> เมื่อวางอัลมอนด์สไลด์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 375 องศาฟาเรนไฮต์ 8-10 นาทีค่ะ เมื่ออบเสร็จแล้วนะคะ น้าหมีก็จะมาเก็บไว้ในกล่องค่ะ ก็จะวางแผ่นกันชื้นไปสองอัน แล้วก็กระดาษซับมันนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปค่ะ น้าหมีก็จะมาแชร์เรื่อยๆค่ะ